สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมา บรรยายนะครับเรื่อง climate change หรือการเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศของโลกนะครับ ในหัวข้อ Sea Level Rise นะครับ หรือ การเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลนะครับ ซึ่งการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลนะครับ ก็คือการที่ระดับน้ำทะเลทั่วโลกนะครับ มีระดับที่สูงขึ้นอย่างรวดเร็ว แล้วก็มีผลกระทบต่อระบบนิเวศนะครับ แล้วก็ต่อมนุษย์นะครับ ซึ่งปัจจัยหลักๆนะครับ มีด้วยกัน 2 ประการก็คือ การที่ ประการที่1นะครับก็คือ การที่โลกมีความร้อนและเกิดการขยายตัวทางความร้อนนะครับทำให้น้ำทะเลนะครับอุ่นขึ้น จนเกิดการขยายตัวของน้ำทะเล และประการที่ 2 ก็คือการที่น้ำแข็ง ในโลกนะครับละลายทั้งขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ อย่างเช่นน้ำแข็งในภาคพื้นทวีปแอนตาร์กติกานะครับ แล้วก็ รวมไปถึงธารน้ำแข็งต่างๆนะครับ ทั่วโลกที่ละลายทำให้ระดับน้ำทะเลสูงขึ้น
กราฟนี้นะครับเป็นกราฟที่เป็นการคาดการณ์ขององค์การนาซานะครับ ภายในปี 2100 นะครับ หากการขยายตัวทางความร้อนและการละลายของน้ำแข็งนะครับ คาดว่าจะทำให้ระดับน้ำทะเลนะครับสูงขึ้นประมาณ 0.26 ถึง 0.98 เมตรนะครับ โดยพิจารณาจากแบบจำลองสภาพภูมิอากาศ และพิจารณาจากสถานการณ์การปล่อยมลพิษ ของทั่วโลกนะครับ
ภาพนี้นะครับเป็นภาพแสดงการเปลี่ยนแปลงของความหนาของแผ่นน้ำแข็งที่ลดลงในทวีปแอนตาร์กติกาและเกาะกรีนแลนด์นะครับ จะเห็นได้ว่าน้ำแข็งในแต่ละปีนะครับมีการลดขนาดประมาณ 1 เมตรถึง 10 เมตรเลยทีเดียว ซึ่งเป็นเกิดขึ้นบริเวณอ่าวอามันเซนและ เบลลิงซาวเซนในทวีปแอนตาร์กติกาตะวันตกนะครับ แล้วก็บริเวณรอบเกาะกรีนแลนด์จะเห็นได้ว่ามีการลดลงของน้ำแข็งอย่างวิกฤตเลยครับ จากนะครับที่เราได้ทราบรายละเอียดเกี่ยวกับ Sea Level Rise ไปบ้างแล้วนะครับ ผลกระทบที่ตามมานะครับ จะมีผลกระทบโดยตรงต่อสัตว์ที่อาศัยอยู่บริเวณขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้นะครับ ที่มีภูมิประเทศเป็นน้ำแข็งนะครับ อย่างเช่นหมีขั้วโลกหรือนก Penquin นะครับ จะทำให้พวกมันนะครับไม่มีแหล่งที่อยู่อาศัยแหล่งอาหารนะครับ แล้วก็ พื้นที่สำหรับสืบพันธุ์จับคู่ หรือว่าพื้นที่สำหรับวางไข่นะครับ อาจจะทำให้พวกมันนะครับต้องลดจำนวนลง หรืออาจจะสูญพันธุ์ได้เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับหากมีน้ำทะเลที่ มีการไหลเข้าสู่บริเวณแม่น้ำนะครับ ในพื้นที่เกษตรกรรมต่างๆนะครับ อาจจะทำให้สัตว์ที่อยู่พื้นถิ่นนะครับ เช่นปลาต่างๆ ก็ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ หรือไม่สามารถวางไข่ได้นะครับ รวมไปถึงการที่เกษตรกรนะครับ ไม่สามารถเพาะปลูกได้ เพราะว่าน้ำกลายเป็นน้ำทะเลที่หนุนเข้ามานะครับ อาจจะทำให้ประชากรโลกหลายล้านคนนะครับ ต้องประสบปัญหาในการขาดแคลนอาหารและก็น้ำดื่มครับ แล้วก็จะนำไปสู่ปัญหาด้านสุขภาพต่างๆ และหากรุนแรงมากนะครับ ก็อาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงระบบเศรษฐกิจของโลกได้เลยทีเดียว ซึ่งหากการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลนะครับ สูงขึ้นตามการคาดการณ์ขององค์การนาซาในระดับรุนแรงที่สุดก็คือ 0.9 เซนติเมตรนะครับ ในปีคริสตศักราช 2100 นะครับ ก็อาจจะทำให้เมืองการค้าต่างๆ เมืองหลวงของประเทศต่างๆนะครับ เช่นเซี่ยงไฮ้ฮ่องกงไมอามี่ ลอนดอนนะครับ รวมถึงกรุงเทพมหานครนะครับ ก็อาจจะเป็นเมืองที่จมอยู่ใต้บาดาลนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้ผู้คนนะครับไม่มีที่อยู่อาศัยได้นะครับ หากมีความรุนแรงถึงขั้นสุดนะครับ เมื่อเรานะครับได้ทราบถึงผลกระทบที่ตามมาจากการเกิดปรากฏการณ์ Sea Level Rise หรือการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลนะครับ วิธีการแก้ไขนะครับในระดับโลกนะครับ มีข้อตกลงที่เรียกว่าข้อตกลงปารีสนะครับ ที่ให้สมาชิกทุกคนทุกประเทศนะครับร่วมมือกันที่จะป้องกันไม่ให้อุณหภูมิของโลกนะครับ สูงเพิ่มไปมากกว่า 1.5 องศาเซลเซียสนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่สมาชิกทุกประเทศนะครับ จะต้องร่วมมือทำกันให้ได้นะครับ แล้วก็ในภาคอุตสาหกรรมนะครับ ต้องลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับ เพื่อไม่ให้อุณหภูมิของโลกสูงขึ้น แล้วก็ช่วยกันเรื่องต่างๆไม่เกิดให้เกิดภาวะโลกร้อนนะครับอย่างเช่นนะครับตัวเราเองนะครับในปัจจุบันนะครับมีการรณรงค์นะครับไม่ให้ใช้ของอย่างฟุ่มเฟือยนะครับ อย่างเช่นเสื้อผ้าต่างๆนะครับ หรือสิ่งของอุปโภคบริโภคต่างๆนะครับ ให้เราเน้นไปใช้ของมือสองหรือใช้สิ่งต่างๆที่ซื้อมาอย่างคุ้มค่านะครับ เพื่อจะไปช่วยลดในภาคอุตสาหกรรมไม่ให้เกิดการผลิตที่มากขึ้นนะครับ เพียงสิ่งเล็กๆเหล่านี้นะครับ ก็อาจจะช่วยเราและก็ประชากรของโลกนะครับ ที่อยู่บริเวณชายฝั่งเพื่อไม่ให้เขาจมอยู่ใต้บาดาลได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ หวังว่าเพื่อนๆนะครับ ทุกคนนะครับจะได้ประโยชน์จากเรื่อง Sea Level Rise ที่ผมได้มานำเสนอในวันนี้ครับ ขอบคุณครับ